วันนี้จะมาบอกเทคนิคในการตีไข่ขาวที่ทำให้ขนมเราไม่ยุบนะคะ หัวใจหลักของการทำชิฟฟ่อนคือการตีไข่ขาว พี่อ้อยจะใส่น้ำตาลลงไปหมดเลยนะคะ ทีเดียว ในนี้ไม่มีสารเสริมไม่มี cream of tartar นะคะ จะเป็นขนมคีโตค่อนข้างที่จะทำยากหน่อยนึงนะคะ ขนมคีโตเราจะเน้นที่เป็นไม่มีสารเสริมใดๆเลยนะคะ ในนี้จะไม่ใช่น้ำตาลจะเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาล หล่อฮังก้วยนะคะ การตีไข่ขาวที่จะให้เนียนสวย เราจะไม่ตีไข่ขาวด้วย speed สูงสุดโดยทันทีนะคะ สังเกตว่าพี่อ้อยจะตีที่ speed กลางนะคะ จะใช้แค่เบอร์2นะคะ เครื่องนี้เขาจะแรงมาก จะไม่สวิงมือให้มากนะคะ ในคลิปพี่อ้อยกอให้เขาเร็วขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้ย่นเวลาลง พี่อ้อยจะใช้เบอร์2ตลอดจนจบนะคะ ตีไปเรื่อยๆ โดยการ หมุนอ่างผสมที่เราใช้ใส่ไข่ขาวนะคะ จากนั้นก็จะสวิงมือหน่อยนึงนะคะ แต่จะไม่แกว่งเร็วนะคะ เพื่อที่จะให้เขา หมุนรอบตัว การตีไข่ขาว ถ้าเราใช้ไข่ขาวในจำนวนที่เยอะ เราจะ ยกขึ้น แล้วก็ตีข้างบนด้วย ตีข้างล่างด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ หัวตีตะกร้อเรา ตีให้ทั่วนะคะ สังเกตดีๆนะคะ ในคลิปเริ่มเป็นรอยตะกร้อแล้ว ให้เรา รู้ได้เลยว่าไข่ขาวของเราใกล้จะได้แล้ว ให้เช็คยอดดูนะคะ โดยการยกหัวตะกร้อขึ้น ถ้าไข่ขาวเราล้มลงไวแบบนี้ ถือว่ายังใช้ไม่ได้ค่ะ จากนั้นให้ตีต่อไปเรื่อยๆ โดยการหมุนอ่าง สลับกับการแกว่ง หัวตีเราเบาๆนะคะ อย่าตีแรง อย่าใช้สปีดสูงเด็ดขาด เพราะว่ามันจะทำให้ อัดฟองอากาศ ไวมากเกินไป มันจะทำให้ขนมเรายุบ เวลาเราอบเสร็จขนมเราจะยุบตัวนะคะ ตีต่อไปเรื่อยๆ ถ้าตะกร้อของเราเริ่มฝืด เริ่มหนัก ในรู้สึกในมือได้ว่ามันหนัก ให้เช็คยอดดูนะคะ ให้เป็นแบบนี้ ยกขึ้นเขาจะงุ้มลงนะคะ ตรงโคนเขาจะตั้งตรง แต่ตรงปลายเขาจะงุ้มลง จากนั้นเราก็จะสามารถตีไล่ฟองอากาศด้วยสปีดต่ำสุดของเครื่องได้เลยค่ะ ก็จะได้เนียนแบบนี้เลยนะคะ ให้เนียนเงาแบบนี้เลยนะคะ นำไปผสมกับไข่แดงได้ค่ะ ขั้นตอนการผสมกับไข่แดง พี่อ้อยจะตักใส่ ส่วนแรกพี่อ้อยจะใช้ตะกร้อมือนะคะ คนให้เขากระจายตัวแล้วก็ผสมกับไข่แดง จากนั้นก็จะตักใส่อีกรอบนะคะ ในรอบต่อไปพี่อ้อยจะใช้ไม้พายนะคะ คน ผสมโฟจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะคะ โดยที่ไม่ยกไม้พายขึ้นสูงนะคะ ถ้าเรายกไม้พายขึ้นสูงมันจะเกิดฟองอากาศได้ง่ายนะคะ ตักใส่จนหมดไข่แดงเลยนะ เอ้ยไข่ขาวเลยนะคะ ก็จะยังใช้ไม้พายค่ะ จะใช้วิธีการหมุนอ่างนะคะ เราจะไม่คนนานแล้วก็ไม่คนแรงนะคะ เบาๆมือนะคะ แต่ทำให้เร็วนะคะ จะไม่ยกไม้พายขึ้นสูงจาก เนื้อขนมจาก batter ที่เราผสมอยู่เลยนะคะ ผสมออกมาก็จะเนียนแบบนี้ เนื้อขนมจะเป็นแบบนี้ ถือว่าโอเคค่ะ